โอ้ยคุณไปเนี่ยน่ะล่ะเติ้ง
บังปิดไทยสนามนะครับทีมงานแกแดสองนะครับ
โอ้คือบอพร้อมกันคักเลย
จิบจ้อยนะครับ หรือจ้อยเจริญนะพี่น้อง
นั่งอยู่นี่วางสิบเท่านี่นะบอเพิ่นว่า
หางสีเสียบเป้ากันกันเด้อ หางดี
จิบจ้อยนะครับจ้อยเจริญนะครับ เป็นบั้งไฟปิดสนามนะครับ ของสนามบ้านคุ้มในวันนี้นะพี่น้อง
260ผ่านไป
มาดูกันนะครับผลจะเป็นอย่างไรนะครับโปรดติดตามนะครับ จ้อยเจริญในนามเกียรติสองนะครับ
โอ้ย
บังสุดท้าย ส่งพี่น้องกลับบ้านฮะ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาหลายๆทำคะแนนได้เยอะเยอะ ขอทีมงานแก่แดสองจงโชคดี
3 2 1 ไป้า
โอ้ยคุณไปเนี่ยน่ะล่ะเติ้งอ้าว
บอลั่นนะครับ
ไปได้เสยนะครับโอ้ย มาผ่านบังไปบังเดียวก็ออกลมเลยนะครับ
นั่นจะลมมาเลยกับบอลลัน แต่แม่ทิ้งไหลหัวพื้นมัน
ไหว
ไหล มันล่ม
ไปทางเขาออดลอดนะครับ แกแดแกดาก
มีโอกาสเลย
บางจะได้โปรดติดตามนะครับ
รูปลักษณ์แบบนี้บอกกับพี่กับน้องว่าไปก่อนได้หลัน เจอรถเจ๊กแล้ว
บวกจาบาเบอร์
ฐานนะครับอินทรีขาวนะครับ
ก่อนสีบางๆครับ
สีขาวนะครับพี่น้องอยู่บนฐาน
มาเจ้าเวียดนามเห็นวะ
โอ้มันก็บ่พร้อมกัน
ตากล้องระดับอินเตอร์ บางไหนเห็นก็เห็นบางไหนเห็นก็คือหาย
นิดนึง
บวกมันจาบาเบอร์บวกกันอันตราย บวกมันต้อมละอองดาว บวกมันสีสุธรรมทั่ว เป็นว่าการมัดอูหลูตลอด ใจหัวมันจะเดินนิ่มๆเบาๆควันยังติดบางๆ
พี่ก็พากันเว้าคือกัน
แต่หลวงพี่ตัวพ่อบอกทุกคน
ยังได้กระตีนอยู่หัว
20 25นะครับเด้อกักกันหาวิ
หลังขาวนะครับ สีขาว
อินซี่ขาว หรือว่าแหลวดอนนะครับ หรือว่านี่ได้เป็นดอนหลายๆมือนี้แหลวดอนสิเป็นได้ไง
อ่ะ เบิ่งว่าสีเขียวต่อหรือสีแดงคันนะครับ ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่าน ทีมงาน อินทรีขาวของพี่น้องบ้านแข ตำบลป่าหวนก่อวังขอให้ทุกท่านจงโชคดี3 2 1 ไป
ไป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 ได้นะพี่น้อง
เตรียมจับถอด
ดูตั้งแต่บ้านเลย
ไปได้นะครับ
สั่งความหนักใจให้กับเกเดหนึ่งนะครับ
การเดินทางนะครับ
บังต่อไป
เริ่มวางหางนะครับหาหมองอยู่บังเศร้านะพี่น้อง ระบบเขาเริ่มทำงานนะครับ
ครับพี่น้องที่มาขอแบ่งกับป๋า บางก้อนนะครับ 3,000 บาทเอามาให้ด้วยนะครับเด้อ มาขอแบ่งเงิน 3,000 เอามาพอกันกับผมครับสบาย
เริ่มโยกหัวเริ่มเปิดนะครับพี่น้อง
ก็เป็นไม่ออกจากฐานแบบด่วนๆนะก็บ่สู่ได้อเด้อ ขอกราบด่วนๆเบิ่งกันไป
บางหน่อยแค่ไหนกดติดตามนะครับ อินสีขาว
ขึ้นไปสูง
มันมานะ สีขาวครับ
70ผ่านไป ให้ความสนใจมากๆ20 25เบิ้งคักคัก กลางขาวเป็นทางครับ90ผ่านไป แล้วก็จะมีเส้นขาวเส้นยาวๆครับสีเบียดเข้าไปจุดนั้นนะครับ300ผ่านไป เดี๋ยวมันสิมาหา เส้นปาดเท่าๆเลยครับที่มันเป็นเส้นยาวๆครับ เคลื่อนตัวเข้าไป แล้วก็สิมีหัวขาวต้องมองน้อยๆนะครับมันสิเบียดซ้ายนะครับ
อยู่ใกล้แห้ง
ดูเลข40เลยนะครับ
อยู่ใกล้แห้ง
ดูเลข40เลยว่ามันจะอยู่มองไหน
มันสู้มาถึง สู้มาถึงมันหน่อย มันใกล้แห้ง
ด้านซ้ายของ ดำโซโงะนะครับ30ผ่านไป
ครับผม
ครับเบิ้งเส้นดำที่อยู่ท้ายก้อนนะครับ40กับความได้เลยนะครับ
เออ นี่
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงแคบๆเบาๆอย่างทำเวลาครับตามลงมา
ครับ
เติงซ้ำกันไหมฝั่งโน้น 350
ซ้ำกัน 350 คะแนนนะครับ
350นะครับอินทรีย์ขาว
นะ ซ้ำ